วันนี้เราพามาดูร่องรอยความเสียหายของชายทะเลครับ หลังจากที่คลื่นโหดสาดซัดไปเมื่อวันก่อน นี่คือบรรดาร่องรอยความเสียหายครับ ชายหาดเสาเภาครับ ต้นมะพร้าวครับ ก็โค่นล้มไปหนึ่งโสดเหมือนกันครับ เนี่ยคลื่นทะเลครับ สาดซัดจนที่ว่าเข้าชายฝั่งครับ เห็นไหมครับ สาดซัดจนทำให้ต้นมะพร้าวครับ บริเวณนี้ก็โค่นล้มไปเยอะนะครับ นี่คือบรรยากาศให้เห็นกันเลยครับ แต่ละปีจะสาดซัดขึ้นมาเยอะนะครับ ปีหน้าจะสาดซัดไปถึงโสดที่สองหรือไม่ครับ นี่โสดแรกนะครับ คอยมาแลกันแล้วว่าปีหน้าคลื่นจะโหดมากแค่ไหน ต้นมะพร้าวสามต้นครับ บริเวณชายหาดเนี่ยครับ คอยมาดูกันอีกทีนึงครับว่าปีหน้าต้นมะพร้าวสามต้นนี้ จะถูกโค่นล้มด้วยคลื่นหรือไม่ครับ ต้นสนขนาดเนี้ยมีอายุกี่ปีได้ครับ เนี่ยปีหน้าเริ่มเซาะแล้วนะครับ ปีหน้าจะล้มอีกหรือไม่ครับ ต้นสนต้นนี้ แล้วก็โสดนี้ครับ เนี่ยครับ เห็นไหม เห็นสภาพนะครับ เห็นไหม เห็นสภาพชัดเจนเลยครับ พร้อมจะล้มแล้วนะครับ โดยเฉพาะต้นนี้มาเลยครับ นี่เห็นไหมครับ ปีหน้าจะล้มไหมครับต้นนี้ เห็นไหมครับ นี่สภาพล่าสุดเลยครับ วีระ ด้วงใสครับ รายงานสดจากชายหาดหาดบางดี ตำบลเสาเภา อำเภอสิชล นครศรีธรรมราช